ว่าดีรักคุณคนเดียวไม่เคยนอกใจคุณ แต่คุณกลับเป็นคนปันใจให้นางดาวทั้งๆที่ว่าดีไม่ผิดอะไรเลยอะ แล้วว่าดีผิดไหมคะที่คิดจะเอาคืนมันบ้างอะ
แต่มันไม่ใช่วิธีนี้ว่าดี
ยอมรับมาเองก็ดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องพูดอะไรมาก
อะไรนะคะแม่ นางดาวเป็นลูกแท้ๆของคุณนั่นรักกับดวงคนใช้เก่าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้นะ พวกในครัวเขาลือกันให้แซ่ดเลย
ทำไมเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้ได้อะคะแม่
เพราะคนทำดีก็ต้องได้ดี ส่วนคนทำชั่ว ก็ต้องได้ชั่วสิครับพี่วดี
ทำไมถึงพูดแบบนี้คะปุ๊
เพราะผมสงสัยว่าคุณมีส่วนรู้เห็น กับเรื่องที่ดาวถูกจับตัวไปได้ค่าไถ่ คุณตอบผมได้ไหมว่าดี ว่ากุญแจรถกับมือถือคุณเนี่ย ไปอยู่ที่ไพโรจน์ได้ยังไง
คือ มันขู่จะฆ่าวดีนะคะวดีเลยต้องให้มันไปอะ
ผมลองเช็คดูแล้ว พบว่ามีการติดต่อกับเครื่องของคุณแม่คุณหลายครั้ง ในขณะที่ดาวถูกจับตัวอยู่ หมายความว่าไงวะดี
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณ วดีไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะค่ะ
ต้องให้ตำรวจสืบหาความจริงใช่ไหมวะดี คุณถึงจะยอมรับว่าคุณมีส่วนรู้เห็นกับการที่ไพโรจน์จับตัวดาวไป
คุณน้อง เพราะว่านางเด็กดาวคนเดียวใช่ไหมคะคุณถึงได้พูดจากับวันนี้แบบเนี้ย เพราะมันคนเดียวเลยอะคุณถึงไม่เห็นความสำคัญของวันนี้แล้ว คุณถึงได้กล้าพูดจาทำลายจิตใจวันนี้ขนาดเนี้ย เพราะมันคนเดียวเลยใช่ไหมคะเพราะมันคนเดียวเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอีนางดาวใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะดาว แต่เป็นเพราะสิ่งที่คุณทำกับดาวมากกว่า ผมถึงให้อภัยคุณไม่ได้อะ
เพราะคุณรักมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นวันนี้ก็คิดถูกแล้วล่ะที่อยากได้มันติดตายไปซะ เพราะถ้าไม่มีมันสักคนน่ะ คุณก็ยังรักมันเหมือนเดิม
วดีลูกพูดอะไรออกไป
ที่ผ่านมา คุณรู้ใช่ไหมคะว่าวันดีรักคุณมากแค่ไหนอะ วันดีรักคุณคนเดียวไม่เคยนอกใจคุณ แต่คุณกลับเป็นคนปั่นใจให้นางดาวทั้งๆที่วันดีไม่ผิดอะไรเลยอะ แล้ววันดีผิดไหมคะที่คิดจะเอาคืนมันบ้างอะ
แต่มันไม่ใช่วิธีนี้ว่าดี
ยอมรับมาเองก็ดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องพูดอะไรมาก เธอเลือกเอานะ จะออกจากบ้านนี้ดีๆ หรือจะให้เรียกตำรวจ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ